นักข่าวถามนายกคุณหนูว่าตอนนี้ที่น้ำท่วมเชียงรายมีการขึ้นราคา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือรถที่ไปขนดินขึ้นราคาเป็นเท่าตัว นายกจะทำอย่างไร นายกตอบว่าเรื่องนี้เราจะไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายธุรกิจของเขา เน้นเฉพาะผู้ที่มีจิตอาสาเข้าไปช่วยกันตอนนี้ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี ได้ฟังคำตอบของคุณหนูนายกแล้วตกใจอย่างแรก แล้วก็ช้ำใจสุดๆ นี่นางหนูรู้ตัวหรือยัง ว่าเอ็งเป็นนายก ประชาชนเขาเดือดร้อนน้ำท่วมแล้วมีคนฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าเนี่ย รัฐต้องเข้าไปดูแลควบคุม ต้องเข้าไปดูแล ไม่ใช่เป็นเรื่องของเขา ไม่อาจไปก้าวก่าย โอ้ย จะใช้สมองส่วนใดคิดเนาะ คุณต้องเข้าไปดูแล ไอ้หัวหงอกๆ ที่ยืนอยู่ข้างๆ นายกก็ไม่บอก และไปเน้นจิตอาสาอีก อำนาจก็มีในมือ เงินก็มีในมือ ที่ไปเที่ยวแจกคนอื่นนั่นน่ะ เงินก็มีในมือ อำนาจมีในมือทุกอย่าง ยังจะไปขอจิตอาสาอีก โอ้ย อันผู้เป็นพ่อก็ได้มันบ่บอกลูกสาวจักหน่อยเนาะ คุณต้องเข้าไปดูแลนะครับ คุณต้องไปจัดการ เพราะตอนนี้ประชาชนเขาเดือดร้อนอยู่แล้ว เขาถูกซ้ำเติม จากผู้ที่มาทำธุรกิจในนั้น มาเอาขนดินจากราคา 100 ก็ขึ้นเป็น 200 300 อย่างเงี้ย เขาไม่มีเงิน คุณต้องเข้าไปควบคุม แล้วนำกำลังคน กำลังเงินของรัฐบาลที่มีเนี่ย ไปช่วยเหลือให้เขาฟื้นฟูโดยเร็ว และตอนเนี้ยแทบว่าจะท่วมทุกอำเภอแล้วที่เชียงรายอ่ะ น้ำท่วมไม่ตายนะครับพี่น้อง เรายังมีโอกาสหาเงินหาทองมาสร้างใหม่ได้ สร้างบ้านสร้างเรือนได้ แต่ที่เราจะตายเพราะมีผู้นำโง่